ข่าว นักเรียนสมุนพระราม เก็บแหนแดงตาก วันพุธที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เวลา 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาที ท่านสิกขมาศกล้าข้ามฝัน พานักเรียนสมุนพระราม จำนวน 16 คน ไปทำกิจกรรมเก็บแหนแดงขึ้นมาตาก ที่สวนป่าสางทวน มีลุงไม้หินเป็นผู้ดูแลอยู่ โดยมีอุปกรณ์เป็นตะกร้าและที่ช้อน เพื่อไปช้อนแหนแดงขึ้นมาจากบ่อ แล้วนำออกมาตากให้แห้ง เพื่อจะใช้เป็นปุ๋ย ระหว่างทำกิจกรรม นักเรียนสมุนพระรามก็ได้เล่นสนุกไปด้วย จากที่ยืนช้อนแหนแดงข้างคูขึ้นมากองไว้ พอเริ่มทำก็เริ่มสนุก จึงพากันลงไปช้อนแหนแดงกันในคูน้ำ แม้เปียกกันบ้าง แต่ก็ทำให้สนุกสนาน และได้ประโยชน์จากการทำงานไปด้วย หลังจากนำแหนแดงขึ้นมาตากแล้ว ก็ได้ตรวจดูกองแหนแดง เพื่อหาสัตว์ที่อาจจะติดมา แล้วนำไปปล่อยลงน้ำ กิจกรรมครั้งนี้ทำให้นักเรียนสมุนพระรามได้รับความรู้ในการตากแหนแดง ได้ฝึกความอดทน ได้เล่นน้ำอย่างสนุกสนานสร้างสรรค์ ได้ฝึกจิตใจอ่อนโยน รู้จักช่วยเหลือทั้งผู้อื่นและสัตว์ เป็นการรักษาศีลข้อที่ 1 ในการลงปฏิบัติงาน